วิทยาศาสตร์ชั้นป .ห้า กับเพื่อนเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมห้อง
เพื่อนร่วมห้อง
อ่ะ อ่ะเพื่อนร่วมห้องชั้นป .ห้า ทั้งหมดเลย
เย้
อ่ะวันนี้ยังเป็นเรื่องเรื่องเดิม เรื่องเดิมของเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของอะไรเอ่ย
สาร
สารเรื่องของสารอ่ะครูมีอยู่ห้าข้อ การเปลี่ยนแปลงข้อไหนบ้างที่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นสารเดิมได้ ข้อที่หนึ่งตะปูสนิมได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค
ไม่
ข้อที่สองน้ำแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำได้หรือไม่ได้
ได้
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 กลับไปก่อน อ่าดูซิถูกไหม
ได้
อ่า ถูกต้อง น้ำแข็งสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำกลับมาเป็นสารเดิมได้ เกล็ดพิมเสนระเหิดไปเป็นไอของพิมเสนกลับมาได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้ว่าพิมพ์เสียงคืออะไร
ได้ไหมได้ อ่า พิมเสนคืออะไร เกล็ดพิมเสนเนี่ย เป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้เลย คล้ายๆกับน้ำตาล อ่า ปล่อยวางทิ้งไว้มันก็จะเป็นไง ระเหิด คล้ายๆกับก้อนลูกเหม็นน่ะ ที่วางเอาไว้แล้วมันก็จะเหิดระเหิดหายไป จะเหลือก้อนขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงคิดว่าเกล็ดพิมเสนเนี่ยจะกลับมาเป็นสารเดิมได้ไหม
ได้
อ่า โอเค ตอบว่า ได้ อ่าได้อ่าข้อที่สี่ข้อนี้ค่อนข้าง ข้อที่สี่ข้อนี้ค่อนข้างง่ายว่าก้อนช็อกโกแลตเกิดการหลอมเหลว กลับได้ไหม
ได้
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 อ่าโอเคครับตอบคือ
ได้
ได้ อ่ะสุดท้ายสุดท้ายข้อนี้ง่ายที่สุดแล้ว
ได้
เผากระดาษเป็นขี้เถ้าสามารถกลับมากลับมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
โอเค อันนี้คือเรื่องเดิมเรื่องเดิม
ได้
อ่า อ่ะงั้นคุณถามคุณถามมา ตะปูเป็นสนิมเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทางเคมี
เคมี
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 น้ำแข็งเปลี่ยนสถานะน้ำกายภาพหรือเคมี
กายกายภาพ
กายภาพ
ก็เป็นกายภาพ เกล็ดพิมเสนระเหิดเป็นกายภาพหรือเคมี
กายภาพ
กายภาพ ก้อนช็อกโกแลตเป็น
กายภาพ
กายภาพ
กายภาพเผากระดาษจนเป็นขี้เถ้าเป็น
เคมี
เค มี
อ่าอันนี้แปลว่าโอเคทำได้ อ่ะวันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่สาม เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ ถ้าใครมีหนังสือเปิดตามหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่หนึ่ง อ่ะคำถามง่ายๆเลยข้อที่หนึ่งถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ แตกต่างจากการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ อ่าผันกลับไม่ได้ อย่างไร
ผันกลับได้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพส่วนผันกลับไม่ได้เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเหรอ
ดังนั้น หนูคิดว่ามันแตกต่างกันไหมเอาง่ายๆก่อนหนูคิดว่ามันแตกต่างกันไหม
แตกต่างอ่ะ
แตกต่าง
แตกต่าง
อ่าแน่นอนแตกต่างคิดว่าแตกต่างกันยังไงอันนึงผันกลับได้กับอันนึงย้อนกลับไม่ได้คำตอบคือ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้เป็นยังไงเอ่ย
การเปลี่ยน
การเปลี่ยนที่กลับ
ที่สารสามารถกลับ
มาเป็นสาร
เป็นสาร ตั้งแต่ต้น ตั้ง
ได้
ตั้งต้นได้
ต้นได้แต่
แต่
การเปลี่ยนแปลงที่ผัน
การ
การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้สารที่เปลี่ยน
กลับได้ สารที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นสารเดิมสารตั้งต้นได้
คำถามข้อที่สองถามง่ายๆแล้วคำนี้ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้ การเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้เพราะเหตุใดอ่ะข้อแรก
เปิด
ใครอยากตอบข้อนี้ให้หนึ่งคนนำน้ำผลไม้ไปแช่ช่องแข็งแล้วน้ำผลไม้แข็งตัว
ผันกลับได้
อ่ะคำตอบ
ผันกลับได้
ผันกลับได้
มันจับได้ไหม
ผันกลับ
ได้
ผันกลับได้ยังไงเลย
เอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วถ้าเอามันออกมามันจะละลายกลับไปเหมือนเมื่อกี้เลย
อ่ามีที่เพื่อนตอบเพราะว่ามันเป็นมันผันกลับได้พอเอาเวลาไป เอาน้ำแข็งไปแช่ช่องฟรีซใช่ไหมมันก็จะเป็นเกิดการอะไร
แข็งตัว
แข็ง ตัว
แข็งตัวอ่าแข็งตัวแล้วพอออกมาเป็นไงเอ่ยได้รับความร้อนมันจะเกิดการ อะไร นี่เราลองชี้การอะไร
ละลาย
หลอมเหลว
การหลอมเหลว
น้อมเหลว
หลอมเหลวไม่ใช่การละลายนะมันเกิดการหลอมเหลวเป็นผลไม้เหมือนเดิมได้แต่ถ้าเราอยากได้น้ำผลไม้กลับมาเป็นน้ำน้ำแข็งอีกเราทำยังไงเอ่ย
เหลวเป็นน้ำ
เอาไปแช่ช่องฟรีซ
ไม่แช่ช่องฟรีซ
ไม่ใช่ช่องฟิต
อ่า ถูกต้องเราเอาไปแช่ช่องฟรีซมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเอง
ได้
อ่ะสองจุดสอง จอดจักรยานทิ้งไว้ แล้วส่วนที่เป็นโลหะเกิดสนิม ผันกลับได้หรือกลับไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย
เพราะจักรยาน หมุนแล้วผมออก
เพราะอะไรอ่า ไม่ได้เพราะว่าเป็นไงเอ่ย
เนื่องจากสนิท
โลหะ โลหะถูกไหมโลหะเป็นไง มันเป็นสมันเป็นสนิมไปแล้วมันกลับมาให้เป็น เป็นไงเอ่ย เป็นเหมือนเดิมไม่ได้
เหมือนเดิมไม่ได้
ใช่เลยเพราะว่ามันเป็นโลหะมันเป็นสนิมไปแล้วมันให้กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ มันจึงเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับ
ไม่ได้
โอเค ข้อที่สามนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาหลอม แล้วก็เอามาทำเป็นถุงใส่ขยะคิดว่าผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้
ได้
ได้ ได้
อ่ะ
ได้ได้ได้
ได้ อ่ะแต่ถ้าถ้าเขาไม่เอาขวดพลาสติกมาทำถุงใส่ขยะเขาเอากลับมาเป็นขวดพลาสติกเหมือนเดิมได้ไหม
ได้
ได้
อ่าโอเคคำตอบคือผันกลับ ผันกลับได้เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้คือพลาสติกพอหลอมแหละพอหลอมเหลวแล้ว ก็เป็นไงเอ่ยเอามาเซ็ตตัว พอมันแห้งก็แข็งได้เหมือนเดิมพอที่สี่ อันนี้ถามห้าทับสอง ในตัวแทนห้าทับสองนะห้าทับหนึ่งอะจะตอบนะ
ดีเลย
อ่าอันนี้ห้าทับสองนะคะทับสอง ใบไม้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ผันกลับไม่ได้
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
มันเหี่ยว
แล้วแต่ว่าไปทานจุดนั้นก็ได้ถ้าเอา
มันเขียวไปแล้วมันมันเป็นน้ำตาลไปแล้วมันแก่ไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้อ่า ถูกไหมเอ่ยถูกต้อง มันไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมได้เหมือนที่เราเรียนกันไปแล้ว คราวนี้ถามห้าทับสาม มีอยู่คนเดียวเลยนำไข่ไปทอดเป็นไข่ดาวห้าทับสามผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคถูกต้อง ทำไมถึงไม่ได้
ไม่ได้
คิดว่าทำไมมันถึงไม่ได้ เพื่อนตอบไปแล้วว่าผันกลับไม่ได้
ใช่
ทำไม
มันสุกไปแล้ว <laughs> มันไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นดิบได้แล้ว
เออถูกต้องไม่ได้เลยคือมันสุกไปแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นไข่ดิบได้แค่นี้เอง ข้อต่อไปจะเป็นการอ่านสถานการณ์อ่าอ่านสถานการณ์ใครที่อยู่ที่หนังสือ ใครที่อยู่หนังสือนะ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่านสถานการณ์แล้วเราตอบคำถามข้อที่สามกับข้อที่สี่กัน เรียนสามารถ
เรียนสามารถรักษาอุณหภูมิอุณหภูมิภายใน ตู้ให้ต่ำมากมากทำให้สามารถถนอมอาหารไว้ไม่ให้บูดเน่าการรักษาอุณหภูมิของตู้เย็นให้เย็นสม่ำเสมอมีการมีหลักการทำงานอย่างดังนี้
หนึ่งคอมเพรสเซอร์จะทำงานเอ๊ะจะทำหน้าที่อัดสารในสถานะแก๊ส ที่ไหลอยู่ในท่อ ทำให้อุณหภูมิและความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นแก๊สจะไหลผ่านไปยังคอนร้อนซึ่งอยู่ด้านหลังตู้เย็นความร้อนจะ ความร้อนของสารจะระบายออกทำให้อุณหภูมิของสารลดลง จนเปลี่ยนเป็นสถานะของเหลว
สารในสถานะของเหลวไหลไปยังวาล์วขณะขยาย
เมื่อผ่านวาล์วขยายความดันของสารจะลดลงอย่างรวดเร็ว สารที่อยู่ในสถานะของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊ส
ในสถานะ สารในสถานะแก๊สไหลผ่านเข้าไปในคอยล์เย็นและความร้อนจากภายในตู้เย็นจะถ่ายโอนออกมากับแก๊สที่ไหลผ่านนั้น ทำให้ภายในตู้เย็นเย็นลงต่อจากนั้นแก๊สที่ร้อนจะผ่านเข้าไปในคอมเพรสเซอร์และถูกอัด ถูกอัดและความร้อนจะระบายออกไปนอกตู้เย็น และเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปเปลี่ยนเป็นรูปแบบรูปลักษณะนี้ไปเรื่อยเรื่อย
ขอบคุณเพื่อนๆเลยเห็นไหมเราช่วยกันเราก็จะเรียบร้อย ที่เราอ่านมาเนี่ยสามารถเขียนเป็นแผนภาพแผนภาพได้ยังไง เหมือนที่เพื่อนอ่านบอกว่าคอมเพรสเซอร์จะทำหน้าที่อัดอัดสถานะแก๊สให้มันไหลอยู่ในท่ออ่ะพออุณหภูมิอ่าอุณหภูมิแล้วก็ความดันเพิ่มขึ้น มันก็จะไหลไปยังคอยล์ร้อนที่อยู่ด้านหลังตู้เย็น พอความร้อนระบายออก อุณหภูมิก็จะลดลง พออุณหภูมิลดลง สถานะแก๊สก็จะเปลี่ยนเป็นของของเหลว
เหลว
อ่าจากข้อที่หนึ่งนะอ่ะพอของเหลวเนี่ย ของเหลวก็จะเป็นไงเอ่ยไหลไปยังวาล์ววาล์วขยาย พอไหลไปยังวาล์วแล้วก็เป็นไงเอ่ยพอไหลไปปุ๊บเมื่อกี้เป็นไงเอ่ยความดันมัน มันเพิ่มถูกไหมพอไหลไปยังวาล์วขยาย ความดันมันก็เป็นไงเอ่ยลดลง สถานะจากของเหลวก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
ของเหลว
ของเหลวเปลี่ยนมาเป็นอะไรข้อที่สามแล้ว
แก๊สสิ
เปลี่ยนเป็นแก๊สเออถูกต้องเปลี่ยนเป็นแก๊ส
ของเหลวเป็นของเหลว
สารก็เป็นไงเอ่ยก็จะไหลผ่านกระบวนการเนี้ยไปเรื่อยๆเราสามารถเขียนเป็นแผนภาพได้ยังไงเห็นไหมเอ่ยครูมีครูมีตั้งต้นให้คือของเหลวกับแก๊สถูกไหมไอ้ที่เป็นคอมเพรสเซอร์เอ่อคอมเพรสเซอร์ก็คือพวกสถานะแน่นอนเมื่อกี้เราเจอคำว่าแก๊สกับของของเหลว
เหลว
อ่ะงั้นเราเอาย้อนกลับมาก่อนของเหลวไปเป็นแก๊สจากที่เราอ่านเกิดเกิดอะไรขึ้นเอ่ยแก๊สเป็นไงถูกอัดด้วยความดัน
การ
อ่าถูกอัดด้วยความดันจนกลายมาเป็นอะไรเอ่ย
ของเหลว
ของเหล็ก
ไม่ใช่
เอ้ย
ของเหลวถูกอัดด้วยความดันให้ดูที่ลูกศรของเหลวถูกอัดด้วยความดันกลายเป็นอะไรเอ่ยเป็นแก๊สจากนั้นมันย้อนกลับถูกไหม
แก๊ส
แก๊สเป็นไงเอ่ยแก๊สได้รับความร้อนเมื่อความร้อนเพิ่มขึ้นสถานะแก๊สก็ปรับมาเป็นอะไรเอ่ย
ของเหลว
ของเหลว
ของเหลวแค่นี้เองอันนี้เราเรียกว่าแผนภาพแผนภาพการเปลี่ยนแปลงของของสารของเหลวหรือเราจะเริ่มจากแก๊สก่อนก็ได้อ่าแก๊สเมื่อได้รับความร้อนอ่าอุณหภูมิและความดันเพิ่มขึ้นอ่าแก๊สก็เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวของเหลวพอไหลไปถูกไหมไหลไปความตามคอยเกิดความเย็นพอความเย็นก็เป็นไงโดนอัดกลับกลายมาเป็นแก๊สเรื่อยๆทำให้ตู้เย็นเราเย็นตลอดเวลาแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นไงเอ่ยคอมเพรสเซอร์เสียตู้เย็นเราจะเย็นอีกไหม
Nope.
ไม่
ไม่อ่าไม่เย็นเพราะว่าไม่มีกระบวนการพวกนี้นั่นเองอ่ะข้อสุดท้าย
แต่ก็
ข้อที่สี่เขาถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ในข้อที่สามเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้
หันกลับได้
ผันกลับได้
ได้
อ่าผันกลับได้เพราะอะไร
วนไปวนมา
เออใช่เพราะมันวนไปวนมามันย้อนกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคำตอบแค่นี้เองผันกลับได้เพราะว่าสถานะเป็นแก๊สกลับมาอยู่มาเป็นของเหลวเป็นของเดิมได้หรือถ้าหนูตอบมาหนูจะบอกว่าผันกลับได้เพราะมันวนไปวนมากลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เราตอบก็ได้วันนี้เห็นไหมวันนี้จบแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า